สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี กันเหมือนเดิมเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี มาให้ชมกันนะจ๊ะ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 และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ rov Issue Chaugnar แข็งแกร่งที่สุดในเนื้อเรื่อง rov จริงเหรอ rov Issue ในวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เกิดจากไอเดียของพี่เองเพราะเนื่องจากในหลายๆคลิปเวลาพี่พูดถึงฮีโร่ที่เก่งที่สุดมีการตอบคำถามฮีโร่ที่อยู่มานานหรืออายุเยอะหรือว่าเวลาพูดถึงฮีโร่ที่มีความ epic เนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ที่พูดถึง Chaugnar หรือช้างของเราให้เห็นอยู่บ่อยๆซึ่งนอกจากนั้นยังมีน้องในช่องเนี่ยบอกว่ามันมีการถกเถียงกันใน TikTok ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย Chaugnar เนี่ยคือตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเนื้อเรื่อง rov หรือเปล่าอ่ะดังนั้นในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าแท้ที่จริง Chaugnar แข็งแกร่งที่สุดในเนื้อเรื่อง rov จริงเหรอประเด็นนี้เนี่ยมันน่าสนใจแล้วก็ถกเถียงกันมานานมันจะต้องมีข้อมูลความเชื่อมโยงบางอย่างที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดแบบนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามต้องบอกกันก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าคำตอบแล้วก็ข้อมูลต่างๆในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นข้อมูลที่พี่รู้เท่านั้นมันอาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้แล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์สไตล์นี้เนี่ยน้องเสนอไอเดียพิมพ์มาเป็นหัวข้อได้นะครับถ้าหากว่าน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะหยิบมาทำคลิปกันนะครับไปเข้าเรื่องกันเลยครับก่อนอื่นนะพี่ขอยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่กล่าวไปขั้นต้นเกี่ยวกับ Chaugnar นะซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดนี้เนี่ยพี่เอามาจากหลายๆคลิปนะฮะไม่ได้มาจากคลิปเดียวนะจะมีน้องมาคอมเมนต์ว่าเนื้อเรื่องเก่าของช้างคือตำนานช้างมาก่อนนรกกับสวรรค์อีกคนก็บอกว่าช้างครับพี่ในเนื้อเรื่องคือถ้าตื่นมาคือโลกพินาศอะและอีกคนบอกว่าถ้าฮีโร่ที่น่าเกรงขามตามจริงต้องช้างนะพี่และอีกคนก็บอกว่าพี่ครับช้างนี่แหละโหดที่สุดใน rov และอีกคอมเมนต์นะบอกว่าถ้าไม่รวมตามเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชา Chaugnar นี่แหละคือเก่งที่สุดและอีกคนก็บอกว่า Chaugnar เนี่ยเป็นแมมมอสที่ได้รับพลังโกลาหลตอน full power คือเก่งมากอ่าอีกคอมเมนต์บอกว่าพี่ลืมช้างหรือเปล่าช้างเนี่ยเก่งที่สุดในเนื้อเรื่องนะแต่ตอนนี้โดนอาคมของมนุษย์กักขังไว้รอวันออกมาครับและอีกคนบอกว่าช้างมีปีกมันคือคาทูลูและอีกคอมเมนต์บอกว่า Chaugnar มันเป็นเทพบรรพกาลระดับ The Great Old One แกร่งระดับคาทูลูเลยเออจะเห็นได้ว่าในสองคอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยมันจะมี keyword ที่น่าสนใจอยู่สองคำคำแรกก็คือคาทูลูคำที่สองก็คือ The Great Old One ดังนั้นนะพี่ก็ทำหน้าที่ไปหาความหมายของทั้งสองคำนี้นะผ่านวิกิพีเดียผ่าน Google แล้วก็ผ่านคอมเมนต์ต่างๆที่น้องๆได้พิมพ์มาเออบางคนก็พิมพ์มาแบบจริงจังเลยนะฮะจากที่พี่ไปหามานะคาทูลูเนี่ยเป็นตัวละครในหนังสือของผู้เขียนชื่อว่า เอช พี Lovecraft ซึ่งเขาเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพ่อนิยายสยองขวัญโครงเรื่อง signature โด่งดังของเขาเนี่ยจะเป็นแนวผสมผสานระหว่างนิยายสยองขวัญวิทยาศาสตร์และแฟนตาซีคาทูลูเนี่ยปรากฏครั้งแรกในเรื่องสั้นที่ชื่อว่าเสียงเรียกของคาทูลู The Call of Cthulhu เนี่ยซึ่งตีพิมพ์ในปีพศสองสี่เจ็ดหนึ่งคาทูลูเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่า The Great Old One ซึ่งความหมายคำว่า The Great Old One เนี่ยหมายถึงสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ที่มีพลังมหาศาลเป็นเทพบรรพกาลเป็นเจนที่มาก่อนเทพปกรณัมที่เรารู้จักยกตัวอย่างเช่นซุสอะไรเงี้ยซึ่งชื่อที่แท้จริงของคาทูลูจะเป็นภาษาที่มนุษย์ไม่สามารถออกเสียงได้อย่างถูกต้องในนิยายมีการบรรยายลักษณะของคาทูลูนะครับว่า มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ส่วนหัวคล้ายปลาหมึกที่มีหนวดระยางอยู่เป็นจำนวนมากร่างกายมีเกล็ดขาหน้าเป็นกรงเล็บแหลมคมแล้วก็มีปีกคู่หนึ่งทางด้านหลังและเมื่อเขาปรากฏตัวนั้นมีระบุว่าร่างกายของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่โตราวกับเป็นภูเขาเคลื่อนที่โอ้โหฟังจากที่บรรยายเนี่ย signature ก็คือความน่ากลัวน่าเกรงขามนะส่งผลให้คาทูลูเนี่ยมักจะใช้เปรียบเทียบกับความหมายของสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอันนี้ขอสารภาพโดยตรงนะตอนที่พี่ไปหาข้อมูลเนี่ยบอกเลยว่าพอรู้คำนี้แล้วก็ไปรู้จักรวาลของเขาไปดูนิยายไปดูอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนพี่เนี่ยเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วก็มันน่าสนใจมากๆโคตรหนุกเลยอะแต่พี่เนี่ยขอไม่อธิบายอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกทะเลเกินไปเอาเป็นว่าแบบรู้พอสังเขปนะฮะทีนี้พอเรารู้คอนเซปต์ของคาทูลูแล้วก็ The Great Old One แล้วเนี่ยตัดกลับมาที่โลกอาธานอร์เพื่อหาคำตอบของเราต่อนะฮะเราไปดูที่เนื้อเรื่องของ Chaugnar ในเกมกันก่อนเลยซึ่งจริงๆตั้งแต่เกมเปิดตัวมาเนี่ย Chaugnar เนี่ยมีการเปลี่ยนประวัติไปแล้วหนึ่งครั้งพี่เนี่ยได้ทำคลิปประวัติของ Chaugnar เนี่ยสองคลิปนะฮะคลิปแรกเนี่ย publish ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็คลิปที่สองเนี่ยเป็นประวัติใหม่ publish ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ มาเรามาดูกันที่ประวัติแรกเริ่มของ Chaugnar ในปี สองพันสิบเจ็ด กันก่อนมันเล่าว่า Chaugnar เนี่ยคือปีศาจแห่งหายนะเขาเนี่ยคือผู้ถือศาสตร์แห่งคาทูลูอ่า keyword คาทูลูมาแล้วนะครับซึ่ง Chaugnar เนี่ยมีอายุยืนยาวกว่าสวรรค์และนรกเขาคือความน่ากลัวแต่ว่าถูกหยุดยั้งได้โดยเผ่ามนุษย์ที่ผนึกเขาไว้ใน Black Sea หรือทะเลดำแล้วในตอนนี้เขารอวันที่จะหลุดจากผนึกนี้เพื่อทำลายโลกและแก้แค้นมนุษย์และต่อมานะครับจะเป็นคลิปประวัติอันที่สองในปี สองพันยี่สิบ ที่มีการปรับปรุงแล้วนะฮะมันเล่าว่า Chaugnar เนี่ยคือช้างแมมมอธจากบรรพกาลที่ถูกพลังแห่งความโกลาหลเปลี่ยนทั้งรูปร่างและจิตใจของเขาและด้วยพลังอันยุ่งเหยิงนี้ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายซึ่งเขาเนี่ยถือเป็นภัยอันตรายใช่ไหมแต่ว่าเผ่ามนุษย์เนี่ยได้ผนึกเขาไว้ใน Black Sea หรือทะเลดำได้สำเร็จและในตอนนี้เนี่ยเขารอวันที่จะหลุดจากผนึกนี้เพื่อทำลายโลกและแก้แค้นมนุษย์ตอนจบก็ยังเป็นเหมือนอันแรกอยู่นะครับพอเรารู้ประวัติทั้งสองอันของ Chaugnar เนี่ยประวัติแรกในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นข้อมูลเดียวที่กล่าวถึงคาทูลูนะฮะซึ่งเป็นไปได้อย่างมากว่า Chaugnar เนี่ยคือฮีโร่ที่ผู้พัฒนาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายของคุณเลิฟคราฟหรือนิยายสไตล์นี้นั่นเองเพราะว่าหลังจากมัน publish มาในปี สองสี่เจ็ดหนึ่ง เนี่ยมันมีการแตกแยกย่อยออกมาเยอะมากแฟนคลับเยอะมากนะไม่แปลกที่ จี เอ็ม เนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมานะครับซึ่งขอย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก นะปีแรกของการเปิดตัวเกม อาร์ โอ วี หรือ Realm of Valor ในตอนนั้นนะครับฮีโร่ในช่วงแรกๆเนี่ยสังเกตไหมจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายหรือปาการานำต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิลูเมียกิลเดอร์เครสอย่างเงี้ยรวมถึง Chaugnar ด้วยฝั่งของจีนก็จะมีลิปโปเตียวเซียนซานิสอ่าประมาณนี้สมมติฐานข้อแรกครับแน่นอนครับว่า Chaugnar เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายของคุณเลิฟคราฟจริงๆนอกจากนั้นถ้าหากเราไปสังเกตโมเดลของ Chaugnar มันสามารถเชื่อมโยงกับคาทูลูได้ฮะคาทูลูเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูไม่เหมือนในโลกนี้ใช่ไหมแล้วก็มีปีก Chaugnar ของเราก็คือแมมมอธที่มีปีกอ่ามีความเชื่อมโยงนะคือถ้าเป็นเครสแล้วมีปีกเนี่ยคือใช่เลยนะแต่นี่เป็น Chaugnar ไงเป็นแมมมอธและนอกจากโมเดลแล้วเราไปดู voice line ของ Chaugnar นะที่เขาพูดว่า speak my true name I dare you ซึ่งจากข้อมูลคาทูลูข้างบนที่บอกว่า ชื่อจริงของคาทูลูนั้นเป็นภาษาที่มนุษย์ไม่สามารถออกเสียงได้อย่างถูกต้องเฮ้ยมันสอดคล้องกับ voice line นี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถตีความได้ว่า Chaugnar เนี่ยกำลังท้าทายมนุษย์ที่เปรียบเสมือนมดปลวกสำหรับเขาอะว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีทางเรียกชื่อเขาถูกแน่นอนเพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยไม่สามารถใช้ภาษามนุษย์ออกเสียงได้อย่างถูกต้องเออแล้วเมื่อเวลาผ่านไปครับตัดมาในปี สองพันยี่สิบ นะคอนเซปต์คาทูลูบางส่วนเนี่ยได้ถูกตัดออกไปจากเนื้อเรื่องและมีการเปลี่ยนข้อมูลใหม่เข้าไปแทนโดยบอกว่า Chaugnar เนี่ยมีพลัง chaos หรือพลังโกลาหลแล้วก็อาศัยอยู่ในดินแดนของอาณาจักรอาฟาตาซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการ nerf พลังทางเนื้อเรื่องของ Chaugnar ครั้งใหญ่เลยนะฮะพูดถึงอดีตมาเยอะตัดมาในปัจจุบันตอนที่พี่ทำคลิปอยู่ถ้าเรากดเข้าไปดูข้อมูลเนื้อเรื่องของ Chaugnar ในเกมอ่ะตอนนี้มันยังปิดปรับปรุงอยู่นะฮะซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลในคลิป คิว แอนด์ เอ ตอนพิเศษ part ที่ ยี่สิบสอง การถามตอบจาก Official ซึ่งในคลิปนั้นน่ะจะเป็นแฟนๆชาวไต้หวันเนี่ยเขาถามไปที่ Official และ Official ตอบกลับมาเว้ยซึ่งตัวพี่เนี่ยก็แปลเองเลยนะครับทาง จี เอ็ม เนี่ยเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเขากำลังปรับปรุงเนื้อเรื่องของฮีโร่เก่าๆหลายตัวเพื่อทำให้ฮีโร่เหล่านั้นเนี่ยเข้ากับจักรวาลอาธานอร์มากขึ้นแล้วเขาก็จะคอยทยอยอัปเดตเรื่อยๆ Chaugnar ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะเพราะข้อมูล Data ของฮีโร่สมัยใหม่เนี่ยมันจะมีข้อมูลเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคำพูดติดปากวันเกิดที่อยู่ข้อมูลข้อมูลลับอะไรที่หน้าแรกอ่ะดังนั้นในส่วนนี้พี่คิดว่า จี เอ็ม อาจจะต้องใช้เวลาในการ modify หรือปรับแต่งข้อมูล Chaugnar เนี่ยให้เข้าอาธานอร์เพราะแรงบันดาลใจแรกของเขาเนี่ยมันมาจากนวนิยายที่แบบหลุดไปแล้วการที่จะตบกลับเข้ามาในอาธานอร์พี่ว่าก็ต้องใช้เวลาแหละให้มันดู make sense หน่อยอ่ะและจากข้อมูลที่พี่พูดมาทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าคนที่คิดว่า Chaugnar เนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในเนื้อเรื่อง อาร์ โอ วี ด้วยพลังคาทูลูเนี่ยมันมาจากเนื้อเรื่องแรกของเขาในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งถ้าใครไม่ได้อัปเดตหรือไม่ได้รู้ว่า จี เอ็ม เนี่ยตัดส่วนนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ว่า Chaugnar เนี่ยเก่งที่สุดในเนื้อเรื่องอาธานอร์แข็งแกร่งที่สุดแต่ในความจริงพอปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทาง จี เอ็ม มีการสร้างจักรวาล อาร์ โอ วี ส่งผลให้เนื้อเรื่องและข้อมูลเกี่ยวกับพลังอันมหาศาลของ Chaugnar ถูกตัดออกไปด้วยนะฮะและรวมถึงปัจจุบันในตอนนี้ข้อมูลก็ยังไม่อัปเดตเลยดังนั้นพี่ขอสรุปนะฮะว่า Chaugnar ไม่ใช่ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในเนื้อเรื่อง rov ซึ่งเหตุผลก็เหมือนที่บอกไปแล้วว่าข้อมูลที่เก่งเวอร์เนี่ยโดนตัดไปแล้วถือว่าไม่มีแล้วนะครับแล้วก็อีกเหตุผลที่ support นะพี่คิดว่าถ้า Chaugnar เนี่ยเก่งเวอร์เก่งวังจริงๆอ่ะเขาจะต้องพูดถึงหรือว่ามีการเชื่อมโยงกับฮีโร่ตัวอื่นบ้างในจักรวาลของอาธานอร์แต่อันนี้มันไม่มีการทำอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วก็เทรนด์การ nerf พลังของ Chaugnar ในปี สองพันสิบเก้า ตามเนื้อเรื่องเนี่ยพี่คิดว่าถึงตอนที่ Chaugnar เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องใหม่ที่กำลังจะปล่อยมาเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ตัวที่จะมี potential ที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องขนาดนั้นดังนั้นอย่างที่บอกนะถ้าเขาขอเหตุผลว่าทำไม Chaugnar ไม่ใช่เก่งที่สุดเนี่ยแล้วเขาเชื่อมกับคาทูลูใช่ไหมน้องก็บอกไปเลยว่าข้อมูลคาทูลูมันถูกตัดออกไปแล้วทำให้เราไม่นับข้อมูลส่วนนั้นมาเป็นพลังในอาธานอร์ในปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ rov Issue ในวันนี้นะก็หวังว่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยคลายข้อสงสัยแล้วก็มีเหตุผลที่ support กับข้อมูลในปัจจุบันที่พี่พูดมาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกต้นคลิปนะว่า ข้อมูลและคำตอบส่วนนี้เนี่ยมันเป็นความรู้และความคิดเห็นส่วนตัวของพี่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้ ถ้ามีอะไรหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามา discuss กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอีกอย่างอยากจะให้ติดตามคอยอัปเดตประวัติของ Chaugnar กันด้วย ถ้าหากข้อมูลหลักของ Chaugnar ในเกมมาแล้วเนี่ยบอกพี่ด้วยนะ พี่ก็จะได้ไปอ่านว่าเออมันเป็นยังไงกันแน่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรค่อยติดตาม และอย่างที่บอกว่าถ้าใครมีไอเดียในการทำ rov Issue เนี่ยสามารถพิมพ์มาได้เด้อขอตัวไปเล่นเกมก่อน สวัสดีครับ